ผมศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพร จิตต์มิตรภาพ ขณะนี้ทำหน้าที่เป็นเรียกประธานกสวหรือคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ปีนี้นะครับปีงบประมาณ 2564 เนี่ยถ้าเรา ผ่านสภาเรียบร้อยนะครับงบประมาณที่การลงทุนเพื่อการวิจัยจะเป็น 19,917 ล้านโดยประมาณ ต้องบอกทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถูก record อยู่ในระบบข้อมูลเดียวกันหมดเลย นั้นเราจะเห็นเลยว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ซ้ำไม่ซ้อน งานนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ ไม่ใช่ปล่อยให้เงินไปปุ๊บแล้วก็ขาดการดูแล เมื่อรวมอยู่ในกองทุนใหญ่ๆแล้วเนี่ยคนก็ถามว่าประสิทธิภาพจะส่งเงินได้เร็วช้าขนาดไหน ยืนยันครับ เราวางแผนกันเป็นระบบ การดูแลแบบกองทุนเนี่ยสามารถจะส่งเงินให้กับหน่วยงานบริหารจัดการส่งเงินให้นักวิจัยได้อย่างรวดเร็วนะครับในบอกว่าภายในระยะเวลาที่บอกว่าเราเคยการันตีว่าประมาณไม่เกิน 2 อาทิตย์เราก็ดำเนินการได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราจะจ่ายเงินตามผลงานนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกเป็นนโยบายของเรานะครับบอกเราลดแลกแจกแถม 1คือ ลดขั้นตอนระยะเวลาในการดำเนินการวิจัย 2 ลดความซ้ำซ้อนนะ หน่วยงานที่ทำงานซ้ำซ้อนกัน ลดความซ้ำซ้อน ลดความสิ้นเปลืองเรื่องทรัพยากร บางทีเนี่ยการทำงานวิจัยเนี่ยต้องการใช้เครื่องมือต่างๆ ตอนนี้เรารู้แล้วภูเครื่องมือที่ไหนจะทำเรื่องนี้คุณใช้เครื่องมือนี้งั้นเนี่ยลดไปแล้วนะแลกเราบอกต้องแลกด้วยผลงานนะไม่ใช่เอาเงินไปกองเลย 100% ไปปุ๊บเสร็จแล้วงานส่งไม่ส่งไม่รู้แต่ตอนนี้บอกรับเงินไปแล้วก้อนนี้พอส่งงานเสร็จปุ๊บส่งเงินต่อให้ต้องแลกด้วยวิธีนี้นะครับงั้นแลกด้วยผลงาน เราแจกครับ แจกคืออะไรเดิมสมัยก่อนเวลาทำงานวิจัยบางทีได้แต่โครงการวิจัยคนไม่ให้ ได้โครงการวิจัยเครื่องมือไม่มีเนี่ยเราแจกไป แล้วก็แถมคือเราจะไม่ทำงานวิจัยแค่จบที่งานวิจัย มันต้องเอาไปสู่เรื่องการใช้ประโยชน์ให้ได้ เห็นเป็นผลผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำเสนอวันนี้ก็คือผลผลิตที่เกิดขึ้นในเชิงรูปธรรมจริงๆ เราแบ่งหน่วยงานคือหน่วยงานกสวเนี่ยทำหน้าที่ในเชิงนโยบายและขับเคลื่อน โดยใช้งบประมาณ ขณะเดียวกันก็มีหน่วยงานเรียกบริหารจัดการทุน ซึ่งเรียกว่าเป็นหน่วยงานบริหารจัดการทุนเชิงพื้นที่นะครับอย่างด้านหลังผมเห็นว่าถ้าจะทำงานวิจัยเพื่อเชิงพื้นที่ก็จะมีหน่วยงานหนึ่งดูแล ถ้าทำงานวิจัยเชิงเกษตรก็จะมีหน่วยงานดูแล ถ้าทำวิจัยเรื่องของสุขภาพหน่วยงานหนึ่งดูแล อันนี้คือสิ่งที่เราแบ่งหน้าที่กัน หลังจากการแบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับสิ่งที่เรามองคือเราจะวิจัยอย่างเดียวคงไม่พอ เพราะว่าเมื่อมีงานวิจัยมาแล้วเนี่ยต้องมีการใช้ประโยชน์ ก็ต้องประสานกับกระทรวงหรือกรมที่ทำหน้าที่ เช่น ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านประมง ด้านเกษตร ก็ประสานกับเกษตรจังหวัดประมงจังหวัดอย่างเงี้ยในการทำงานในเชิงพื้นที่ แต่ที่เรายังต้องขาดอีกอย่างเรียกว่าการรับโจทย์จากในเชิงพื้นที่นะครับ เราก็มองว่าหนึ่งเนี่ยครับทางสสหรือผู้แทนภาคประชาชนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าเขาลงไปในพื้นที่สัมผัสชีวิตจริงชาวบ้านเกิดปัญหาอะไร อันนี้คือสิ่งที่รับโจทย์เข้ามา เราก็จะค้นหาความรู้ ซึ่งบางอย่างเนี่ยเราศึกษาวิจัยมาแล้ว ก็นำมาความรู้นั้นเนี่ยไปใช้ให้ได้ บางอย่างเป็นการเรียกว่ารับโจทย์เชิงปลายประเด็น อย่างเช่นประเด็นอุตสาหกรรม เป็นอุตสาหกรรมเรื่องของพลังงาน อุตสาหกรรมเรื่องเกี่ยวกับวัสดุต่างๆหลาย อันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกัน แล้วก็ตอบสนองต่อนโยบายภาครัฐ เช่นการที่ทำเขตเศรษฐกิจพิเศษ เรื่องกับ EEC นะครับก็จะมีอุตสาหกรรมหลากหลายที่เข้าไป สมัยก่อนเนี่ยเราก็เชื้อเชิญอุตสาหกรรมหรือว่าเชื้อเชิญต่างประเทศมาร่วมลงทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่เคยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเขาเลยนะฮะตอนนี้เราก็มีหน่วยงานเข้าไปรับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเขาหน่วยงานที่ไปคิดเพิ่มเติมจากเขาซึ่งเราหวังว่าภายในระยะเวลา 2-3 ปีต่อนี้ไปเนี่ยเราจะเริ่มยืนด้วยตัวเอง สร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ